เห่าเก่ง มานี่มาคุยกันใกล้ๆนี่มามามาจะได้รู้จักกันมานี่ ไม่ที่จริงอ่ะต้องเห่าตั้งแต่เขามาถึงนะพอมาถึงปุ๊บเห็นหน้าปุ๊บเห่าเลย มันถึงจะถูกหลักอันนี้เขาจะกลับอยู่แล้วเขามาจนถ้าเขามาขโมยของยกตู้เย็นไปแล้วอ่ะ ก็ยกไปหมดบ้านแล้ว อะไรเพิ่งมาเห่าตอนนี้บ้าหรือเปล่าเนี่ย ทำงานผิดระบบแล้วเนี่ย มานั่งเห่าในร่มนี่มาเร็ว เอาลูกลูกอมไหมลูกสเต็ปซิลอะไรเงี้ย เจ็บคอไหม มานี่มานั่งคุยกันตรงนี้มาใกล้ๆนี่มา โอ้ เสียงดีอ่ะ แกมมี่ป่ะเนี่ย ทุกทีเลย เขามาจนเขาจะกลับแล้วเพิ่งจะเดินมาเห่า ผิดระบบนะ